พวกเราเนี่ยก็ได้ทบทวนตัว present tense ต่างๆ ไปด้วยกันเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ทีนี้เรามาพักมาดูเรื่องที่สำคัญในการเขียนหรือพูดประโยคเนี่ยคือการตั้งประโยคคำถาม ในการที่เราจะเขียนประโยคคำถามต่างๆ ได้เนี่ยเราต้องแม่นรูปประโยคบอกเล่าก่อนพวกเรา นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราควรเรียนอย่างเรื่อง tense มาก่อนเนาะ พอเราเข้าใจรูปประโยคบอกเล่าของ tense นั้นแล้วเนี่ย เราก็จะกลับมันเป็นรูปประโยคคำถามขึ้นมาได้เนาะ เพราะฉะนั้นประเด็นแรกที่สำคัญเลยก็คือ เวลาจะตั้งคำถามต้องนึกถึงรูปประโยคบอกเล่า บางคนอาจจะงงว่า อ้าว ก็ฉันกำลังจะตั้งคำถาม แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าประโยคบอกเล่าคืออะไร ประโยคอะไรวะ ใช่ไหม แต่วิธีการง่ายๆ คือให้พวกเราลองนึกว่าตัวคำตอบที่คนอาจจะตอบเราได้เนี่ย เขาอาจจะตอบยังไงเนาะ สมมุติเราจะไปถามคนเขาว่าคุณทำอาชีพเป็นครูหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ไหม คำตอบของเขาก็คืออะไร ใช่ ฉันเป็นครูใช่ไหม Yes I am a teacher พอเราเห็นรูปประโยคบอกเล่า หรือเห็นคำตอบที่เป็นไปได้เนี่ยใช่ไหม เราก็จะเอามาตั้งประโยคคำถามได้ใช่ไหม I am a teacher ก็กลายเป็น am I a teacher ซึ่งก็แปลกใช่ไหมมาถามตัวเองถามทำไมใช่ไหมเออ เราก็เปลี่ยนใช่ไหม am I ก็เปลี่ยนเป็น are you ใช่ไหม are you a teacher นั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเริ่มต้นให้พวกเราเห็นความสำคัญว่า จะตั้งประโยคคำถามได้พวกเราต้องแม่นรูปประโยคบอกเล่าของ tense ต่างๆ ใช่ไหม หรือของประโยคบอกเล่าที่มี verb ช่วย modal verb เช่นคำว่า can อย่างเงี้ยใช่ไหม He can draw ก็เปลี่ยนประโยคคำถามก็เป็น can he draw พอเราย้อนนึกไปถึงรูปประโยคบอกเล่าปุ๊บเนี่ยนะ เราก็จะเน้นไปดูว่าประโยคบอกเล่านั้นเนี่ย มันเป็นประโยคที่เข้ากรณี A หรือกรณี B ตามบนภาพนี้เลยพวกเรานะ ก็คือถ้ารูปประโยคบอกเล่านั้นมี verb ช่วย หรือ verb to be เป็น verb ตัวแรก วิธีการเขียนรูปประโยคคำถามก็คือ เราจะนำเจ้า verb ช่วยหรือ verb to be ตัวแรกนั้นน่ะย้อนกลับมาไว้ข้างหน้าประธานพวกเรา แต่ว่าแน่นอนพวกเราก็ต้องแม่นแล้วเนาะว่า verb ช่วยเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมมันก็มี verb ช่วยอยู่ สอง กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มแรกก็คือมีอยู่ สาม ตัวคือ verb to be have แล้วก็ do เนาะ be have do สาม ตัวเนาะ แล้วก็มีเจ้ากลุ่ม modal verb ใช่ไหมที่ส่วนมากเนี่ยมันมักจะมาเป็นคู่ๆ ใช่ไหมพวก will would shall should can could may might อะไรพวกนั้นเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่มันไม่ได้มีคู่ของมันใช่ไหมเช่น be going to ใช่ไหมเช่น I am going to do something she is going to do something เนาะ ตัวอย่างการกลับเจ้า verb ช่วยตัวแรก แล้วก็ verb to be ตัวแรกเนี่ยมาไว้ข้างหน้าประธานก็ตามนี้เลยเนาะ ง่ายๆ ใช่ไหมพวกเราก็อาจจะ pause ไว้สักแป๊บหนึ่งเพื่อดูตัวอย่างนะสำหรับใครที่ยังไม่แม่น ทีนี้ในกรณีข้อ B boy ก็คือกรณีที่ถ้าประโยคบอกเล่าเนี่ยมันไม่มี verb ช่วย ถ้าพวกเราดูคร่าวๆมาจากเรื่อง tense เนี่ย พวกเราก็จะเห็นว่าจริงๆ มันก็คือมีแค่ตัว present simple กับ past simple ใช่ไหมที่จะไม่มี verb ช่วยเนาะใช่ไหมเช่น I go to the market every Friday อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะเห็นไหม I go ไม่มี verb ช่วยใดๆ หรือเป็น past tense ใช่ไหม I went to the market ก็ไม่มี verb ช่วยใดๆ มีแต่ verb แท้ verb แท้ก็คือ verb ที่บอกการกระทำที่แท้จริงใช่ไหม ซึ่งพอไม่มี verb ช่วยเนี่ย มันมีอยู่ สอง tense อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมตัว present simple เวลาเราจะตั้งคำถามเนี่ย เราก็ใช้ do does ส่วน past simple เนี่ย เราก็ใช้ did แต่ตัวที่มันเป็นปัญหาสำหรับนักเรียนมากเลยนะ ไม่ใช่แค่ในเรื่องพวก tense หรือเรื่องการตั้งประโยคคำถามหรอก ก็คือเจ้า verb to be เนาะ เจ้า verb to be เนี่ยพวกเราอย่าลืมว่ามันเป็นได้ทั้ง verb แท้ และ verb ช่วยใช่ไหม ถ้าเราใช้ verb to be เป็น verb แท้เนี่ย มันก็จะต้องมีความหมายในตัวเองเป็นการกระทำที่แท้จริงอะใช่ไหมมันถึงเรียกว่าเป็น verb แท้เป็น main verb ใช่ไหม ก็คือแปลว่าเป็นอยู่ คือ มันมักจะแปลอย่างนั้นเนาะ เช่นในประโยคนี้ใช่ไหม she is a physician ไอ้คำนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับนักฟิสิกส์ใช่ไหมพวกเราอันนี้มันแปลไทยตรงตัวก็คือหล่อนเป็นแพทย์ใช่ไหมเห็นไหมมันมีความหมายในตัวเองจริงๆ หรือดูง่ายๆ คือมันมี verb to be อยู่ตัวเดียวในประโยคอย่างเงี้ยก็จะยิ่งดูง่ายเลยใช่ไหมไม่ได้มี verb ช่วยอะไรเนาะส่วนถ้ามันเป็น verb ช่วยใช่ไหมก็อย่างในประโยคนี้ใช่ไหม she is going to school she is going to school ปุ๊บ is ตัวนี้ก็คือ verb ช่วย going เนี่ยค่อยเป็น verb แท้เป็นการกระทำที่แท้จริงนะ verb ช่วยก็จะอยู่ข้างหน้า verb แท้ใช่ไหมดูเป็นดูได้จากหลายแง่มุมพวกเรานะ verb ช่วยจะอยู่หน้า verb แท้ verb ช่วยเนี่ยไม่มีความหมายในตัวเอง อย่างอันเนี้ยมันแค่มาทำให้เกิด tense ใช่ไหมเจ้า is ตัวนี้ พอ verb to be เนี่ยมันเป็นได้ทั้ง verb ช่วยและ verb แท้เนี่ยพวกเราก็ต้องระวังใน grammar บางเรื่องเนาะแต่อย่างในเรื่องการตั้งประโยคคำถามเนี่ยความง่ายของมันก็คือถ้าเราเห็น verb to be เป็น verb ตัวแรกในประโยคบอกเล่าใช่ไหมเวลาจะเขียนเป็นประโยคคำถามปุ๊บเนี่ยก็แค่กลับ verb to be มาข้างหน้าประธานตามไอ้ข้อ A เมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วนั่นเองเนาะทีนี้ประเด็นถัดไปก็คือมาดูพวกประโยคที่มันมี question words แปะอยู่ข้างหน้าเนี่ยพวกเรานะ พวกเจ้า who what when where why how whose whom อะไรพวกนี้โอ้ยหลายตัวมากเนี่ยใช่ไหมพวกเราเนาะเจ้าคำถามที่มันเจาะจงใครอะไรที่ไหนอะไรเนี่ยนะครับ เวลาเราจะตั้งคำถามที่มีเจ้า question word พวกนี้ให้พวกเราแบ่งเป็น สอง กรณีอย่างนี้ก็คือ กรณีที่ question word เนี่ยมันเป็นประธานของประโยค หรือ question word นั้นเป็นกรรมเป็น object ถ้า question word อาจเช่นยกคำว่า who ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เช่น ใครฆ่าหล่อนอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็จะเขียนประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย who เนี่ย ใครเนี่ย ใน structure เหมือนกับประโยคบอกเล่าเลยพวกเราก็คือ who killed her เห็นไหมมี subject verb object ง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ ก็เรียงตามประโยคปกติ subject verb object แต่ถ้าเจ้าสิ่งที่เราสงสัยเนี่ย เจ้า question word เนี่ย มันเป็นกรรมปุ๊บเนี่ย คราวนี้แน่นอนการที่เราจะเอากรรมมาขึ้นต้นประโยคเนี่ย มันจะต้องมีการปรับประโยคแน่นอนใช่ไหมมันจะมาเรียงแบบ subject verb object ไม่ได้แน่นอน เพราะเรากำลังจะเอา object มาไว้ข้างหน้าใช่ไหมในกรณีนี้เราก็จะเติมเจ้า verb ช่วยเข้าไปหลัง question word นั่นเองเนาะ อย่างเช่นเราจะถามว่าคุณต้องการอะไร ทำไมคุณมาจับตัวฉันไว้ใช่ไหมเราก็จะถามว่า what do you want ใช่ไหมอ่าคือใส่ do เจ้า verb ช่วยนี้เข้าไปเนาะ เห็นไหม what do you want ไม่ใช่ what you want เฉยๆ ใช่ไหม ถ้าจะ what you want เฉยๆ เนี่ย มันจะอาจจะเป็นเรื่อง noun clause อะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากขึ้นที่เดี๋ยวเรามีโอกาสคงได้เรียนกันเนาะ พวกเราก็จำง่ายๆ ถ้ามันมี question word เนี่ยนะครับ ถ้าเจ้า question word นั้นเป็นประธานเนาะ เราก็จะเขียน structure ของประโยคเนี่ย เหมือนกับประโยคบอกเล่าเลยก็คือเรียงไป subject verb object แต่ถ้าเจ้า question word เนี่ยเป็นกรรม เป็นผู้ถูกกระทำในเนื้อเรื่องเนี่ยใช่ไหม เราก็จะใส่ verb ช่วยมาคั่นเอาไว้ อันนี้ก็คือทั้งหมดของ basics ในเรื่องการเขียนประโยคคำถามแล้วพวกเราเนาะ แน่นอนว่ามันยังมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ อย่างเช่นแบบพวกประโยคคำถามที่มันห้อยท้ายด้วย preposition อย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างเช่นในประโยค who is this gift for อย่างเงี้ยนะ ของขวัญตรงเนี้ยมันสำหรับใครใช่ไหม แล้วมันก็มีประเด็นอีกว่าเจ้า who ตัวเนี้ย ถ้ามันเป็นผู้รับของขวัญตามในเนื้อเรื่องเนี่ยใช่ไหม จริงๆเราอาจจะต้องใช้เป็นรูป whom หรือเปล่าใช่ไหมที่มีตัว m เนี่ย เพราะว่าเป็นรูปกรรมของคำว่า who ใช่ไหมนะ อย่างนี้เป็นต้นในภาษา formal เราควรจะใช้เป็น whom ใช่ไหมแล้วก็ยิ่งถ้าจะทำให้ประโยคคำถามนี้มัน formal ไปกว่านั้น เราควรกลับเจ้า preposition for เนี่ยใช่ไหมมาไว้ข้างหน้าอีกใช่ไหมเป็น for whom is this gift ใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้น มันคือมันมีรายละเอียดอีกเยอะที่เราค่อยๆเก็บไปนะพวกเรา แต่ย้ำอีกรอบ พื้นฐานต้องแม่นก่อนใช่ไหมถ้าพวกเราแม่นพื้นฐานพวกเราก้าวผ่านไอ้ความยากของพื้นฐานไปได้เนี่ย เรื่องที่มันยากๆ เรื่องที่มันมีรายละเอียดตามมาเนี่ย เราก็ค่อยๆ แปะเสริมเข้าไปไม่ยากเลยพวกเรานะ ก็ต้องอดทนนิดนึงในเบื้องต้นแค่นั้นเองนะครับนะ อ่าสู้ๆนะพวกเรา